ฮัลโหลคุณภูผาครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านที่คาดว่าน่าจะเป็นบ้านของไอ้ไทยแล้วครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คเพื่อความแน่ใจอีกที
เฮ้ย มึงมาทำอะไรบ้านลูกพี่กู
กูแค่มาหาคนชื่อไทย
มาหาเหี้ยอะไรทำตัวลับๆล่อๆใครส่งมา กูถามว่าใครส่งมา เป็นใบ้เหรอ
โทษทีว่ะ มือกูหนักไปหน่อย
สัตว์มึงอยากมีเรื่องเหรอฮะ
มึงอยากมีเรื่องเหรอวะ
มึงจะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยเจ้าหยุดก่อน
ก็ไอ้เหี้ยเนี่ย มันจะมาลอบฆ่าพี่ไทย
นั่นมันไอ้วายุนี่
ฮะ วายุ
เออเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไรนะ
กูชื่อเจ้า
อย่าบอกนะ ว่ามึงคือไอ้เจ้า จอมขี้แย่
ขี้แย่เชี่ยอะไร อ๋อ แม่งมีคนเดียวที่เรียกกูแบบนี้ได้ มึง ไอ้วายุ ไอ้ขี้โม้
มึงนั่นแหละขี้แย่
มึงสิขี้โม้
มึงนั่นแหละขี้แย่
มึงสิขี้โม้
มึง
ใจเย็นก่อนทั้งสองคน
มึงสิขี้โม้
ใจเย็นก่อนหยุดก่อนทั้งสองคน นี่แปลว่า ทั้งสองคนรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ขอโทษด้วยนะที่วันนั้นเราลงมือกับนายหนักไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมโอเคแล้ว แล้วตกลงนี่ทั้งสองคนเคยอยู่บ้านติดกันสมัยเด็กเหรอครับ จะว่าไปก็เหมือนพรหมลิขิตเลยเนาะ กลับมาเจอกันได้
ใครจะอยากกลับมาเจอมัน ไอ้เฮียเนี่ย สมัยก่อนขี้โมชิบหาย
ก็ดีกว่ามึงอะ ไอ้ขี้แย่
อ้าวไอ้สัตว์ใส่เดียวกูปะล่ะ
ใจเย็นก่อน
จะได้รู้ใครขี้แย
ใจเย็นก่อนครับทั้งสองคน
มึงเอาไหม
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน แล้ว สรุปวายุมาที่นี่ทำไม
คุณภูผา ถูกทำร้ายจากคนบริษัทคุ้มฟ้า แล้วท่าทางนายกับไทยจะรู้อะไรบางอย่างมาคุณภูผาเลยอยากจะคุยด้วย
พวกแกรู้ใช่ไหม ว่าคนร้ายคือใคร
ก็ไม่เชิง ยังสรุปไม่ได้
แล้วสาเหตุที่พวกนั้นจะฆ่าฉันล่ะ
ก็ยังสรุปไม่ได้ครับ
เฮ้ย นี่สรุปรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
อ้าวแล้วมึงอะครับรู้อะไรบ้าง
อ้าวถ้ากูรู้อะกูจะถามเหรอวะ
อ้าวไอ้สัตว์
อ้าวไอ้
ผมบอกได้แค่ว่า หลังจากที่พ่อภูผาแต่งงานกับคุณจันดาแล้วจะเกิดเรื่องวุ่นวายตามมาอีกเยอะเลยครับ
เรื่องพ่อฉันจะแต่งงาน ยังไม่มีใครรู้เลยนะ แล้วทำไมนายถึงรู้
เรื่องวงในในบริษัทเธอมันไม่ใช่เรื่องยากที่ฉันจะรู้นะ
ถ้างั้นผมจะเชื่อใจทุกคนที่นี่ได้ยังไง
เพราะถ้าพวกกูจะทำจริงๆมึงได้ตายไปนานละ ตอนที่กูอารักขามึงอยู่ที่บริษัท กูมีโอกาสฆ่ามึงนับไม่ถ้วน และการที่มึงนั่งอยู่ตรงนี้ได้ เพียงพอไหม ว่าพวกกูไม่ใช่คนร้าย
งั้นตกลง ผมจะลองเชื่อใจทุกคนที่นี่ดู
แล้วแบบนี้คุณภูผาต้องทำไงต่อครับ
ไม่ต้องทำไงครับ แค่ให้ภูผาใช้ชีวิตแบบที่ภูผาต้องทำต่อไป แล้วเดี๋ยวคนร้ายมันจะค่อยๆเผยธาตุแท้ออกมาเอง และถึงตอนนั้น เดี๋ยวผมกับพี่ไทยจะเป็นคนจัดการคนร้ายให้
เกิดเรื่องขนาดเนี้ย พี่ว่า พี่จะชะลอการให้ภูผาเป็นประธานบริษัทไปก่อน
ให้คุณภูผาไปอยู่เมืองนอกเพื่อความปลอดภัยก่อนเลยก็ได้นะคะ
ผมจะอยู่ที่นี่สู้กับพวกมันครับ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม
มีคนจะฆ่าภูผาเหรอ
อาเป็นไรไหมครับ
พ่อกดไปก่อนนะคะ
ทำไมเลือดไม่หยุดไหลเลยอ่ะ
พ่อเขาเป็นโรคฮีโมฟีเลียนะภูผา
สัญญากับแม่นะ ห้ามบอกใครเด็ดขาด เรื่องที่ลูกเลือดหยุดไหลยากอะ เพราะว่าลูกอะจะต้องขึ้นเป็นประธานบริษัทคุ้มฟ้าคนต่อไป จะให้ใครรู้ว่าลูกอ่อนแอไม่ได้นะ เข้าใจไหม
ครับ ผมจะไม่บอกใครเด็ดขาดเลยครับ ผมสัญญา
ใช่ อาคือพ่อที่แท้จริงของภูผา อาขอโทษนะ อาไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดเรื่องนี้ แต่แม่ของภูผาสั่งอาไว้ไม่ให้อาพูด
มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะครับ
อาเคยคบกับรจนา แม่ของภูผามาก่อน แต่สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไป ไม่นาน รจนาก็ไปคบกับอดิศักดิ์
แปลว่า ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ว่าผมเป็นลูกอา
ใช่ จนวันที่รจนาเจอว่า ภูผาเป็นโรคฮีโมฟีเลีย รจนาเลยแอบไปเช็ค DNA ให้ ทำให้อาเพิ่งรู้ว่า อาคือพ่อแท้ๆของภูผา อาขอโทษนะภูผา อาน่าจะบอกความจริงภูผาให้เร็วกว่านี้ ไม่น่าปล่อยให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เลย อาขอโทษ
สำหรับผมอะ อาก็เหมือนพ่ออีกคนหนึ่งของผมเหมือนกันครับ ผมไม่เสียใจเลยครับ ที่ผมเป็นลูกอาผมขอโทษนะครับต้องรีบพาคุณอาหนีออกมาแบบเนี้ย
ภูผาระวัง
เฮ้ย มึงอีกแล้วเหรอ
ภูผาจะไปไหนอะ
สองคนรอบรถก่อนนะ
ภูผาทำอะไรภูผาหยุดภูผาไปไหน
คุณอา รันหนีไป เร็ว คุณอา
ภูผาต้องไม่ตายนะ ภูผาต้องไม่ตายนะ ภูผา ภูผา ภูผาอย่าตายนะ ภูผา ภูผาต้องไม่เป็นไรนะ ภูผา ภูผา ภูผาต้องไม่ตายนะ ภูผาต้องอย่าตายนะ
คราม คราม คราม
ภูผาต้องอย่าตายนะ
คราม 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 คราม
ภูผา ภูผาแข็งใจไปก่อนนะ
เขาว่าเวลาความสุขจะผ่านไปเร็ว กว่าที่เราจะรู้ตัวสุดท้ายก็สายเกินไป ไม่ทันได้บอกให้รู้ ว่ารักเธอเท่าไรอย่างน้อยแค่ขอโอกาสพูดคำว่าลาก่อน ถ้าหากวันนี้ฉันพูดไปว่ารักเธอ ถ้าหากว่าฟ้าไม่อยากให้เราห่างกันแสนไกล และเธอคอยอยู่ตรงนี้ กับฉันไกลๆอยากรู้ว่าหัวใจเธอ มีฉันเหมือนกันหรือเปล่า